สบายใจแล้วเต็ง และนี่ก็คือ ผมทั้งหมดของดิฉันในวันนี้ที่หลุดออกไปจากหัว ยังไม่ได้ใช้เลยอะ แต่ว่า ทำใจขายไม่ลง ใช้ดีกว่า เนาะ ไม่มีสีดำเลย แต่ก็มีสีน้ำตาลอยู่ หรือว่าเราจะพกไปเที่ยวกับพาเลตนี้ เจ็บดิ อุ้ยเดี๋ยวกลางปีน้ำจะไปเที่ยวทุกคน ตื่นเต้นสุดๆ น้ำจะ ออกจากเอเชียครั้งแรก ก่อนหน้านี้อยู่มันจะหมดแล้วไหม ก่อนหน้านี้อยู่แต่แบบในเอเชีย อยากลองไปเที่ยว นอกเอเชียดูบ้าง นี่เป็นครั้งแรกที่จะได้ไปเที่ยวนอกเอเชีย ตื่นเต้นมากกดเสื้อผ้ามาแล้ว 20 ชุด 20 ชุดของจริงเธอ <laughs> โอ้ย มีใครอยากไปดู Disney on Ice ไหม น้ำขอร้องแหละ มันชนกับงานโตตี้อ่ะ น้ำต้องไปงานโตตี้ไปกับวง คือถ้ามันเป็นงานเดี่ยวนี่คือลาละ เพราะว่า ดวงมันไม่ได้ดู Disney on Ice สักทีมันอะไรวะ อยากดู Disney on Ice หรือว่าใครมีบัตรแลกวันได้ไหม ถ้าว่าง แลกวันกันเถอะ ขอร้อง อยากดู Disney on Ice สุดๆ 20 ชุด เพราะว่าไป 15 วัน น้ำจะหายไป 15 วันเลยเธอ ก็เลยต้องจัดชุดแบบจัดเต็ม สนุกแน่นอน เพราะอะไร พอน้องสาวเราจะไป น้องสาวจะไป เขาเรียกว่าอะไรวะ ฮันนีมูน ดาจะไปฮันนีมูน ก็เลยบอกดาว่า ไปสองคนน่ะ มันเปลืองนะ ถ้ามีคนหารด้วยอ่ะ มันจะดี เขาไปฮันนีมูนกัน แต่เราไปทำไปเสือก กูไปด้วย นี่ เป็นพี่น้องแบบใด น้องสาวไปฮันนีมูนบอกน้องสาวว่า กูไปด้วย แล้วน้องสาวก็เลยบอก ก็ได้ แน่ ก่อนหน้านี้ไม่กล้าพูดเพราะว่าก่อนหน้านี้คือ อุ้ยหนูปวดตัวอ่ะ มีเสียงแน่เลยอ่ะ มีแต่เบาๆไม่รู้เข้าเปล่า ก่อนหน้านี้บอกไม่ได้เพราะว่าขอวีซ่าอยู่ ไม่รู้ว่า จะผ่านไหม ไม่เคยต้องขอวีซ่าแบบ จริงจังขนาดนี้มาก่อน เอกสารเยอะแยะวุ่นวายมากกรอกเหนื่อยสุดๆ เสียตังค่า statement งงมากนะไม่เข้าใจว่าทำไมเราไปขอ statement ที่ธนาคารเราต้องเสีย100เหมือนแบบใบรับรอง statement อะ ที่ไม่ใช่ขอ statement เฉยๆอะ มึงมาทันตอนถอนผมด้วยเหรออีนิว ก็ขอคอไปคำแก่เหรอจริงเหรอ ตายละ นั่นแหละไปเสียใบนั้นอะ100ทำไมวะ ทำไมเราต้องไปเสีย ให้มัน100ด้วยวะแค่มันบอกว่ามีเงินเท่านี้จริงๆ ตลกว่ะ โกรธเหมือนกันนะเนี่ย หาโกรธไปเรื่อย แต่นี่ค่ะ ความลับที่ฉันซ่อนไว้ ไปมีคนไปถามในทวิตเตอร์แบบหน้าแห้งมากทำไงดีแล้วก็มีคนแนะนำอันนี้มาโอ้โหคุณ มันสุดยอด แต่ก็ยังแห้งอยู่แต่ตื่นมาแล้วแบบ หน้าไม่เหมือนทาแป้งอะมีใครตื่นมาแล้วหน้าเหมือนทาแป้งปะน้ำเลย หน้าทาแป้งสุดๆไม่มีความมันใดๆเลย สักนิดนึงก็ไม่มี แต่พอทาน้องคนนี้ก็คือ ก็ยังไม่มันอยู่ดี นี่ขนาดมันมันมากๆแล้วนะ คือถ้าลองใช้ทุกคนจะบอกว่านอนไม่หลับเพราะมันมันเมือกมาก แต่ว่าตื่นมาก็คืออิ่มฟูเหมือนมีน้ำอยู่ในผิวอยู่แต่ว่า ไม่แห้ง แต่ก็ไม่มีมัน ขายไงคือเป็นคนขี้ขายเพราะอะไรรู้ป่ะเฮ้ยคือถ้าดีอ่ะก็จะขายอย่างเงี้ยขายไม่หยุดแต่ว่าอะไรที่อยู่โดนจ้างไปขายอ่ะขายไม่เก่ง พ่อไม่เคยใช้ก็เลยไม่รู้ว่าดีไม่ดีก็จะขาย จริงเหรอปกติทำฟรีเหรอ ธนาคารสีเขียว Why does your voice sound like man's voice? Oh, I'm a lady boy. Do you know Thai lady boy? Very famous นะ Thai lady boy is the best in the world. หน้าใสกิ้ง คิ้วที่โดนกัน หมายถึงโดนกันคิ้วไม่ใช่โดนพี่กัน เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แม่แพ้ แสบตามากตอนนี้เพราะว่าแพ้อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ ไม่แพ้อะไรสักอย่างหรอกแพ้ลูกตัวเองโอ้โห น้ำมันแบบ <laughs> หนูมันเกินไปปะลูก มันแบบ เหมือนเนยอะ ครีมทาตอนกลางคืนแล้วหน้าไม่มัน ไม่รู้ It's okay นะ I'm proud to be lady boy นะ Very proud, very proud. It's fine. Don't take it serious. Because Thai lady boy is the best. ก็เล่นไปดิ ใครๆก็เข้าใจว่าเราเป็นกันเลย นี่คืออาการของเสียงที่ ไม่ได้คุยกับใคร วันนี้ไม่ค่อยได้คุยกับใครค่ะ ออกไปทำงาน แล้วก็กลับมาบ้าน ก็เลยไม่ได้คุยกับใคร เสียงก็เลยยังไม่เปิดนะคะ ก็เลยเป็นอย่างนี้ ยี่ถ้าสมมติไม่ไปทำดีเจนะ <laughs> หนักกว่านี้อีกทุกคน ตรงนี้มันเป็นอะไรของมันวะ มันเหมือนแบบเป็นแดงๆ เป็นแบบ เหมือนเป็นฝ้าแต่เป็นสีแดง แม่งไม่หาย หงุดหงิดสุดๆ เพราะเป็นกันเลยค่ะคุณพี่ Where do you like my home ค่ะ From Bangkok ควรจะนอนได้แล้วเนาะ โอ้ย ก็เพิ่งตื่นอะ สวยเหมือนสาวเกาหลีเลย สวยเหมือนคนแบบลง cushion อะ หน้าแดงเพราะว่าแพ้ค่ะ แพ้ทุกอย่างบนโลกนี้ แพ้แม่งไปหมด หงุดหงิดเหมือนกันนะ น่าเบื่อ โอ้วันนี้น้ำเคยเล่าแบบว่า เรื่องสีจุกแร้ คือมันจะมีจุกแร้ข้างหนึ่งสีคล้ำกว่าอีกข้างหนึ่ง แต่ว่าจำไม่ได้ว่าข้างไหน รู้สึกว่าจะเป็นข้างขวาหรือเปล่า เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะแพ้ใช่ไหม แพ้ทุกอย่างเลย คุณพี่ เหมือนก็ไม่รู้ว่าแพ้อะไรบ้างในชีวิตอ่ะ คือเด็กๆไม่รู้จักคำว่าเราอ่ะแพ้ เพราะแม่ไม่บอก แม่ไม่บอกว่าเราแพ้อะไรบ้าง เพราะแม่รู้สึกว่าเราต้องสู้กับมัน แล้วเราจะชนะ แม่ก็เลยไม่บอกอะไรเลย ว่าสิ่งที่เรามันเกิดขึ้นอย่างเงี้ย มันคือ การแพ้ เราก็ กินนู่นทำนี่อะไรต่างๆเหมือนเด็กปกติทั่วไปใช่ไหมคะทีนี้พอมันแพ้พวกข้อพับต่างๆของน้ำอะ เนี่ยจากการแร้ข้อศอกอะไรเงี้ย คือมันจะคันมากเว้ยมันจะผื่นขึ้นอยู่นั่นน่ะแม่งขึ้นตลอดเวลาแล้วทีเนี้ยเราเป็นเด็กใช่ไหมก็เกา แบบ เกาสุดฤทธิ์เลยเกาหนักเลยเกาจนเลือดออกอะเกาจนมันเป็นเลือดสิบอะ แล้วแม่ก็จะด่าจักแร้เงี้ยเกาคือตอนก่อนนอนเกา เกาแบบว่า จนมันเป็นเลือดอะ แล้วก็โดนแม่ด่าพอมันเป็นเลือดอะหลังจากนั้นอะมันก็จะดำเว้ยทุกคน แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแหละ คือพอโตมามันก็จะแบบ เหมือนเกาหนักๆแค่ตอนเด็กอะ แต่ว่าถ้าสมมุติมาเทียบกันสองข้างอะมันจะมีข้างหนึ่งที่ค้ำกว่าแล้วมันจะเป็นปื้นๆตรงเนี้ยนิดนึง เพราะว่าเกาเนี่ย คันขี้คันตอนนั้นน่ะจำได้เลยว่าตรงเนี้ยแบบดำ ดำ อยู่แล้วอยู่แล้ว ไม่ต้องมาชมหรอกคนมีเมียแล้วจำไว้นะคะทุกคนแอนคำว่าแอนโทนีเวยแปลว่ามีเมียแล้ว จงดีใจครับว่าเราแพ้อะไรทำไมอ่ะ ทำไมเราต้องดีใจว่าเราแพ้อะไร ทำไมอ่ะ คืองงงีมาก โกรธชีวิตทุกวันนี้ ทำไม เราก็พูดถูกแล้วไงพี่เหวยเท่ากับรักเมียเหวยรักเมีย โอมอิ่มสวัสดีค่ะอุ้ยต้นน้ำอุ้ยยิ่งดึกยิ่งเหงาจะกี่โมงก็ยังไม่นอนแต่ละคน เมื่อมีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ในใจ คือ น้ำแพ้แมวใช่ป่ะแพ้แมวแบบหนักมากนี่คือ ถ้าเราไม่อยากแพ้เราก็ใส่นวมแล้วไปสนามชกครั้งนี้พี่ชนะ มาเลย หรือว่าแพ้แมว แพ้หมาที่มันสกปรกมากๆอะ แต่หมาส่วนมากไม่ค่อยแพ้ แต่ตอนเด็กๆคงแพ้หนักอะคือถ้ามันสกปรกมากๆอะ เพราะพอเราแพ้ฝุ่นแพ้อะไรแพ้แม่งหมดนั่นแหละ แล้วก็ไปเล่นหมาเล่นแมวเว้ยแอบไปเล่น ปุ๊บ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 กลับมาถึงบ้านแม่บอกแอบไปเล่นหมาแมวมาใช่ไหมเปล่า แล้วหน้าแดงอะตาบวมข้างหนึ่งตาไหลเปล่า เปล่าอะไรแอบไปเล่นมาใช่ไหมเปล่า ตาแดง โดนตีเลยแอบไปเล่นแมว เล่นหมา ตอนเด็กๆอ่ะแม่ไม่บอกว่าแพ้นมค่ะ คือ น้าแพ้นมวัวตั้งแต่เกิดแบบเกิดมาก็คือกินนม ผงชงไม่ได้เลย คือแม่บอกว่าหนักถึงขนาดว่า แม่ดูทุกวินาทีค่ะ <laughs> คือดูตลอดเวลา แม่บอกว่าตอนนั้นน่ะ คือหนูอะเป็นเลือดเลยอะตลอดเวลาตอนมันคือมันเด็กมากอะเด็กกินนมผงอะแล้วแม่บอกว่าถือไว้อุ้มไว้อย่างนี้ใช่ไหมอุ้มอย่างเงี้ยแล้วก็เลือดเต็มแขนเงี้ยจะขึ้นแท็กซี่ไปหาหมอที่โรงพยาบาล แล้วเลือดเต็มแขนนี้เลย แล้วทีเนี้ย แม่ก็ไม่เคยบอกว่าแพ้นมเธอเข้าใจไหมคือน้ำก็ต้องกินนมสมัยก่อนตอนนั้นอะต้องกินแม่บอกว่ามันคือเหมือนน้ำเต้าหู้ ที่เป็นผง แล้วก็ชงให้กินคือกินนมแบบธรรมดาไม่ได้ ก็คือต้องกินน้ำเต้าหู้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมีเหตุการณ์หนึ่งตลกมากคือไอ้น้องดาไม่แพ้นมวัวนะน้ำแพ้ใช่ไหมแล้วแม่ก็ชงชงชง แล้วน้ำมันก็หลับอยู่ในเปล แล้วแม่ก็เอา นมให้น้องดาน้องดาร้อง แม่แม่หิวนมแม่แม่อย่างเงี้ยแม่ก็เอานมยื่นให้ ปิดปากลงไปแล้วพอมันดูดลงไปมันไม่ใช่นมวัวเว้ยมันเป็นนมของน้ำมันเป็นนมน้ำเต้าหู้อะมันก็แหวกแล้วมันก็โยนขวดนม เลยขวดนมนั้นก็ปักเข้ามาที่หัวน้ำตอนที่น้ำหลับอยู่ทีนี้กลายเป็นสองคนแหม ไอ้น้องเวรเนี่ยน้องชั่วมากจริงๆมันชั่วแต่เด็กเลยเห็นป่ะมันวางแผนฆาตกรรมน้ำขวดนมปาใส่หัวน้ำตอนที่น้ำยังแบบ ขวบกว่าๆเองอะ2 ขวบปะวะ2 ขวบอะ กูตายได้เลยนะไอ้น้องเวร ช่ำว่าสุดๆเป็นดีวี่เป็นสาวเกาหลี แล้วทีนี้แม่ก็ไม่ยอมบอก เลยว่าเราอะแพ้ทั้งแพ้ขนแพ้ฝุ่นแพ้อะไรแพ้นมวัวก็ไม่เคยบอกไปโรงเรียนอ่ะโรงเรียนเขาก็จะบังคับกินนมวัวเป็นถุงใช่ไหมคะนมโรงเรียนอ่ะที่มันเป็นถุงอ่ะ เขาก็บังคับให้น้ำกินเว้ยแล้วคือน้ำมากินแล้วรู้สึกไม่ดีกินแล้วรู้สึกมันแบบมันปวดท้องตลอดเวลามันแบบเหมือนท้องมันแบบ แต่เด็กๆเราก็ไม่รู้มันคืออะไรใช่ป่ะทีนี้กินได้นิดนึงก็เลยแอบเอาไปทิ้งเว้ย แล้วครูก็เห็นว่าเรากินไม่หมดเราไปทิ้งครูบอกให้เอาขึ้นมาจากถังขยะแล้วก็กินให้หมด ครูดุมากแม่ แต่คือแม่แทนที่จะบอกครูหรือบอกเราว่ามันแบบเกิดสิ่งใดขึ้นอะไรเงี้ย ถ้าน้ำก็ไม่รู้เว้ยจนโตอ่ะจนจำได้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือม.4 คือเหมือนช่วงตั้งแต่ เข้าโรงเรียนจนถึงม.4 อะค่ะก็แค่แบบไม่ชอบกินนม ไม่ค่อยกิน ไม่คือถ้าไม่บังคับ ก็ไม่กิน ไม่มีการไปซื้อนมกินเองอะไรเงี้ยอาจจะมีบ้างเล็กน้อยถ้าวันไหนอยากกินนมช็อกโกแลตหรือว่าโอวัลตินอะไรเงี้ยแต่มันน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้เลยว่าเราแบบแพ้นมม.4 ตอนนั้นที่บ้านไปเที่ยว เสม็ด จำได้เลย เราด้วยความที่ พอโตแล้วอะบ้านมีตังค์แล้วแม่ก็เลยซื้อโกโก้ครันช์อันใหญ่ให้ กินได้เต็ม max ก่อนอันนี้ซื้อกล่องละ10 บาทกินเองแล้วมันเหมือนแบบมันไม่ joy อะเธอหรือมันไปซื้อที่โรงเรียนหรือแบบที่เขาตักให้อะ10 บาทแล้วมันกระจุงเดียวอะมันไม่ joy รอบนี้มีตังค์แล้วแม่ซื้อกล่องใหญ่ให้งี้ เอาถังป๊อปคอร์นเนี่ยถังใหญ่ๆมา ใส่ลงไป โกโก้ครันช์น่าจะครึ่งถุงได้มั้งแล้วใส่นมเมจิลงไปทั้งขวด ไม่นมเมจิก็นมวัวไม่รู้นมอะไรตอนนั้นจำไม่ได้ใส่ลงไปทั้งขวดแล้วก็กินระหว่างที่เราเดินทางไปเสม็ดเสร็จทุกลายเรา joy มาก ในที่สุดก็ได้กินแบบว่าโกโก้ครันช์แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็ม max บาบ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 ทริปนั้นไม่มีใครได้เที่ยวเลยทุกคน พอตั้งแต่ไปถึงจนกลับ หนูขี้ ตลอดเวลา ขี้แตก แบบ unlimit เดินขี้เดินขี้สองก้าวขี้อย่างเงี้ยนั่งขี้นั่งอยู่แป๊บหนึ่งขี้อะไรเงี้ยคือ หนักมาก คือหนักมาก คือ ตอนนั้น เล่นไพ่จำได้ เล่นไพ่กันในบ้านอะเล่นป๊อกเด้งตาละ2 บาทอะ แล้วหนูกำลังได้คือได้ตลอดเลยแต่ว่าท้องเสีย แล้วแม่สอนมาว่าต้องมีมารยาทนะ คือถ้าเราได้อะ ได้เยอะๆแล้วเราลุกอะ แบบนี้มีมารยาทนะคือเพราะว่าหนูไม่เคยไปเล่นเอาจริงเอาจังเล่นเอาเงินเธอเข้าใจไหมคือมันเล่นจอยๆกัน กับที่บ้านกับครอบครัว มันก็ต้องมีมารยาทอะเธอเข้าใจไหมในการแบบเราได้แล้วเราลุก นิสัยไม่ดีอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็ได้อยู่นั่นอะได้แม่อยู่นั่นอะได้ลูกตาเลยแต่ว่าก็ขี้แตก คนอื่นเขาเล่นให้ ได้ตาละ2 บาท เสม็ด เป็นทริปที่ทุกคนจำได้แม่นจนถึงทุกวันนี้ ขี้แตก ตลอดเวลา คือนั่งปัก นั่ง ไป แป๊บหนึ่ง อ่ะ ไปเดินตอนนั้นเป็นอะไรวะ เหมือนมันเป็นเหมือนแบบ มันเป็นที่เที่ยวอะระหว่างทางอะ เหมือน เหมือนปาริโอที่เขาใหญ่อะแต่ตอนนั้นมันเป็นทางไปเสม็ดอะ โอ้โหทุกคนลำบากชีวิตสุดๆแล้วจะไม่มีใครได้เที่ยวเลยในบ้านอะทุกคนมาต้องมารอหนูแบบคือหนูเดินไปสองก้าวหนูวิ่งเข้าห้องน้ำสองก้าววิ่งห้องน้ำคือแม่งเดินไม่พ้นทางเข้าด้วยซ้ำอะ ทุกคนก็ต้องรีบกลับเพราะหนู แต่นี่ก็คือกลับมาก็ดุแม่ ว่าแม่ต้องบอกนะ ไม่บอกไม่ได้นะดูดิดูสิ่งที่เกิดขึ้นดิแม่ต้องบอกดิว่าหนูแพ้หนูแพ้อะไรบ้างหนูแพ้ แล้วเขาบอกว่าให้กินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะหายแพ้กูกินจนกูโตเป็นควายมันยังไม่แพ้ไม่หายเลยไม่รู้จะทำยังไง นะคะ ตอนที่น้ำเป็นเมนอะคือเขาบอกว่าผู้หญิงเป็นเมนอะมันจะมีความแบบ อารมณ์น้อยใจแล้วก็มีอารมณ์แปลกๆแบบที่ มันไม่ควรจะเป็นอะ เคยมีครั้งหนึ่งน้ำจำได้เลย มี ครั้งหนึ่งที่เป็นเมนแล้วก็เศร้าแล้วก็เครียด อะไรไม่รู้แล้วก็รู้สึกว่าเรามันกากมาก ขนาดจะกินนม แก้วหนึ่งเรายังกินไม่ได้เลย ทำไมเรามันแย่ไร้น้ำยาอย่างนี้ หนูจะไปฆ่าตัวตายโดยการกินนมลงไปทั้งลิตรขวดลิตรอะขวด <laughs> หนูก็นั่งคิดตอน แม่งแย่ว่ะเดี๋ยวฆ่าตัวตายโดยการกินนมไปลิตรหนึ่งแม่งเลยให้ตายไปเลยอย่างเงี้ยหนู <laughs> มีใครมันจะมีใครในโลกนี้บอกว่าที่อยากตายโดยการกินนมไปทั้งลิตร คือรู้สึกว่าตัวเองกระจอก ที่แม้แต่กระทั่งแค่นมอ่ะยังแพ้ไม่ได้อยากตายนะแค่รู้สึกว่าเรากระจอกมาก กินนมอ่ะ ยังไม่ได้เลยทำไมอ่ะ ก็ตายไปซะโดยการกินนมขวดลิตรไปเลย <sighs> เพอเจอร์อะไรก็เรียกเพอเจอร์ นะคะแล้วนั้นไป skin test มาทุกคนเคยเห็น skin test ใช่ไหมที่เขาจะเอามาแบบแปะสกิดสกิดสกิดอย่างเงี้ย ประมาณแบบ10กว่าอันอะ12อันไม่รู้ เขาก็จะมีขนหมาขนแมวไรฝุ่นเกสรดอกไม้ แมลงสาบอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะมาสะกิดอะ ทุกคนเชื่อไหม หนูแพ้แม่งหมดทุกอย่างเลย หมดทุกอย่างเลย มีอย่างเดียวที่ไม่แพ้คือขนหมา ที่เหลือแม่งแพ้หมดเลยเก็บครบ everything jingle bell 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15คือมัน คือมันเป็นไปได้เหรอวะ ว่ามันจะกากขนาดนั้นอะ ว่าโอ้โหมันแบบปวดหัวปวดเทศมากมันน่าเบื่อกับเรื่องนี้มากเลยทุกคน สุดๆเหนื่อย กินนมวัวไม่ได้เหมือนกันใช่ปะแย่มาก จะฆ่าตัวตายด้วยการกินนมลิตแม่งเลย ก็ยังดีที่โลกทุกวันนี้มันมีแบบพวก oat milk บ้างมี soy milk มี นมอะไรต่างๆที่มันไม่ใช่นมวัวแต่สุดท้ายมันก็ไม่อร่อยเท่านมวัวทุกคนเข้าใจไหม น้ำจำได้ว่าน้ำเคยกินนมโชคชัยอ่ะ <coughs> มันหอมมากเลยเว้ย มันหอมแบบ หอมกลิ่นนมอ่ะ มันไม่ใช่นมใสๆเหมือนยุคนี้เด็กยุคนี้แม่งกินนมอะไรมัน นมมันใสๆอ่ะมันไม่อร่อย แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ได้กินไอ้นมโชคชัยนั่นหรอก ตลอดชีวิต นี่ยังไม่ได้ไป test ว่ากินอาหารอะไรแล้วแพ้บ้างนะมันจะมี test ที่แบบบางคนที่เมื่อกี้บอกว่าแพ้แอปเปิลอะไรเงี้ย ไม่กล้า test ไม่อยาก test เดี๋ยวมันนั่งเครียดว่ากินอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะเด็กๆแพ้อาหารทะเลด้วย สุดๆไปเลยแต่โตมาไม่แพ้แล้ว เป็นร่างกายที่ตอแหลมาก เหมือนเมื่อก่อนแบบกินกุ้งกินอะไรเงี้ยมันจะคันแบบคันมากแม่บอกว่าพ่อก็เป็นกรรมพันธุ์ละหนึ่ง แล้วก็พอโตมาใช่ไหมคะ กินกุ้งแม่น้ำได้ก็เลยรู้ เป็นไรเป็นตอแหลเปล่าเป็น เป็นอะไร กุ้งแพงๆอะไรเงี้ยกินได้เอ้า สรุปก็คือน้ำว่านะ แต่ตอนนี้น่าจะดีขึ้นแหละแต่ตอนนั้นน่ะ คิดว่าแพ้กุ้งเลี้ยง พวก กุ้งฟาร์ม พวก เพราะว่ามันมีเขาคงใช้สารอะไรสักอย่างเลี้ยงดูมันนั่นแหละให้มันโตมาอย่างดีแล้วก็แข็งแรงอ่ะก็เลยรู้สึกว่าก็เลยเหมือนตอนนั้นนะถ้าเป็นกุ้งฟาร์มอะไรเงี้ย กินไม่ได้แพ้คันเบลออะไรเงี้ยแต่พอเป็นกุ้งจับขึ้นมากินได้ไม่คัน แต่ตอนนี้ก็คือกินได้ อาหารทะเลไม่สนกินได้หมดแต่ถามว่าชอบไหมไม่ กินนมแล้วสิวขึ้น ไม่เคยเป็นหรือไม่รู้ว่าไม่เคยสังเกตตัวเองมั้ง ผู้หญิงบางคนเขาเก่งนะเขาแบบว่า เขารู้ว่า วันนี้เขากินแบบนี้แล้วพรุ่งนี้มันจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าน้ำคือน้ำไม่สังเกตไม่เป็นอะไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะคือทำไมเขาถึงรู้ว่า กินวันนี้กินเค็มพรุ่งนี้หน้าบวมอะไรเงี้ยน้ำก็จะรู้สึกหน้ากูก็เท่าเดิมกับเมื่อวานปะวะ หรือว่าแบบ ช่วงเป็นเมนมีเพื่อนสมัยเด็กๆเนี่ยท้องป่องมดลูกลอยเว้ย ทำไมท้องถึงป่อง แล้วมดลูกลอยมึงรู้ได้ไงอะ ตอนนั้นยังเด็กๆอยู่เลย ว่า แล้วก็แบบบางคนแบบว่าเนี่ยหิวแปลกๆกำลังจะเป็นเมนแน่เลยเฮ้ย กูหิวทุกวันอะก็หิวปกติอะ รู้ได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ย แพ้โปรตีนจากเปลือกก็คือไคตินเก่งปะ บางคนบอกกินช็อกโกแลตถ้าสมมติกินช็อกโกแลตพรุ่งนี้สิวขึ้นหรือว่าแบบอีก2 วันสิวขึ้นอะไรเงี้ยน้ำก็เฮ้ย อีก2 วันสิวขึ้นแล้วทำไมเขาย้อนกลับมาได้วะคือเขาสังเกตจากอะไรวะเขาย้อนกลับมาเหรอว่าแบบ เมื่อ2 วันที่แล้วเรากินช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยแล้ว เหี้ยเมื่อเช้ากูยังจำไม่ได้ว่ากูกินอะไร อะไรอย่างเงี้ย ผู้หญิงบางคนเขาเก่งนะ เขาแบบละเมียดละไม ดูแลตัวเอง ก็เก่ง ทำไมตาตุยตุย อ้าวเหรอคะเมื่อก่อนดื่มนมวัวไม่ได้เหมือนกันแพ้กุ้งเหมือนกันแล้วเดี๋ยวนี้ พี่ต่อยกับมันหรือเปล่า พี่ต้องไปต่อยวัวปะ เพราะน้ำเคยนะแบบว่า มีรองเท้าคู่หนึ่ง มันใส่แล้วมันกัด กัดแบบกัดจริงจังเลยอะ แล้วมีวันหนึ่งน้ำไปงานแล้วน้ำเตรียมไปคู่เดียวเว้ยแล้วอยู่นาน น้ำก็เลยไม่รู้ทำยังไงใช่ปะ นางก็บอกว่า วันนี้อย่ากัดกูนะมึงหรือก็เอามากระซิบแค่ วันนี้อย่ากัดแม่นะลูกแม่ต้องใช้นานอะไรเงี้ยแล้วมีคนบอกหนูว่า เหมือนเขาบอกว่าเหมือนหมาคือถ้าไม่อยากให้หมากัดเราต้องกัดมันก่อน แล้ววันนั้นน้ำก็กัดรองเท้าตัวเองเว้ย <laughs> แต่มันเป็นรองเท้าที่ใส่มานานหลายปีแล้วนะ แล้ววันนั้นน้ำกัดรองเท้าตัวเอง แล้วมันก็ไม่กัดน้ำเว้ยทุกคน แต่ใช้ได้ครั้งเดียวมั้ง หลังจากนั้นมันก็กลับมากัดอะแต่วันนั้นที่เรากัดมันอะมันไม่กัดเท้าเรา ถ้ามดกัดให้กัดมันยังไงก็ไม่ตายครับพี่ <laughs> พี่ตาหนูยังไม่นอนหนูเพิ่งตื่นตอน 3 ทุ่ม เดี๋ยวหนูกำลังจะไปนอนแล้วหนูจะไปพยายามนอนแล้วทุกคน เมื่อกี้มีคนถามว่าเข้าเวรอยู่มีเรื่องสยองเล่าให้ฟังไหม ไม่มีอ่ะแล้ววันนี้น้ำอยู่คนเดียวอ่ะน้ำก็ไม่อยากเล่าเรื่องสยองปะ คิดเหมือนกันคืออะไร กัดรองเท้าเหรอ ลองกัดดู เพราะว่ามัน work นะ ไม่ test ก็ไม่แพ้เหมือนไม่ได้ดูดวงเราก็ไม่กังวลอะไรก็ถูก ต้องกัดบ่อยๆมันจะได้ไม่กัดเรา อันนี้กัดจนเท้ามันเป็นแบบ มันเป็นสีดำๆอะเล็บ นิ้วโป้งอะ คือถ้าใครเคยแบบนิ้วโป้งที่มันเป็นห่อเลือดใต้เล็บอะ ถ้าเคยเป็นแล้วมันจะเป็นง่ายมากเลยอะทุกคน อย่าพยายามไปใส่อะไรที่มันหนีบหน้าเท้านะ หรือว่ายืนบนส้นสูงเป็นเวลานานมากๆอะไรเงี้ย ที่เป็นส้นสูงหัวปิดอะ โอ้ยมันถ้ามันเป็นแล้วอะ มันจะเป็นบ่อยอะแล้วมันจะเป็นง่าย ไม่ค่อยหงุดหงิดเหมือนกันอะ แต่ไม่รู้ทำไงดี ไปแล้วนะ โอ้ช่วงนี้มีคนมาชวนทำตาสองชั้นเยอะมากเลยทุกคน แต่ว่านะว่าในกล้องอ่ะมันดูตาสองชั้นชัดกว่าปกตินิดนึง แต่ว่า มีช่วงนี้เขาอยากให้ไปทำตาสองชั้นมากเลย แต่นั้นไม่ได้อยากทำตาสองชั้น แต่ก็คิดว่าถ้ามันแบบ นิดนึง อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ คันตูด โอ้ยนั่งนานเกิน ถ้ายกอันนี้ขึ้น เข้าใจปะ มันก็จะเป็นชั้นตาเดิม ที่ จังหวะคันตูด ที่มันแบบว่าไม่ได้ โอ้ย ไม่เลย เหงื่อมันออกตูดอะ ที่ไม่ได้แบบว่า แต่ก็น่ากลัวแปลกๆ อยู่อย่างเงี้ยเนาะ ปวดตดด้วย ไปแล้วทุกคน สวัสดีค่ะ โอ้ย